ที่อยู่ในไซต์งานเนี่ยเสี่ยงอันตรายมากใครจะเอาหมูฝอยมาเอาได้เลย
ไม่ใช่คน
คือตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวกับข่าวแผ่นดินไหวเนาะมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เรียกได้ว่าทุกคนตอนนี้แทบจะเป็น panic แม้แต่ตัวอีฟเองอะเวลายืนแปรงฟันตื่นนอนหรืออะไรก็แล้วแต่จะมองเพดานก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะสั่นไหมมันจะไหวไหมมันกลัวมันรู้สึกว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงมันเป็นวินาทีที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วมันกลัวตายทุกคนพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นอ่ะมันรู้สึกมันเสียขวัญกำลังใจผวาและตอนนี้นะคะก็ตึกอีฟกำลังก่อสร้างนะคะซึ่งเป็นตึกสูงสี่ชั้นมันเป็น feel ที่แบบเหมือนตึกสตงที่ถล่มแล้วก็วันนั้นอีฟไปที่ไซต์งานแล้วก็เห็นคนงานแบบทำทำทำแล้วอีกวันนึงมันก็มีข่าว after shock หัวหน้าเขาก็เลยบอกอ่ะให้คนงานกลับบ้านไปก่อนครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงที่ยังต้องอยู่อ่ะจะเสียขวัญและกำลังใจขนาดไหนวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องไปให้กำลังใจคนงานที่ไซต์ก่อสร้างของเราละระบบ safety มันดีมันปลอดภัยการสั่งเหล็กการสั่งวัสดุอะไรทุกอย่างได้มาตรฐานแต่ก่อนจะไปเนี่ยมื้อกลางวันก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวเขาดีกว่าโดยมีแกนนำค่ะลุงหมูฝอยแต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวนะคะเขายังนั่งนะ มีป้ายร้านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูแกนนำกันค่ะว่าแบบเฮ้ยโดนฉุดตัวขึ้นมาเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงไป เดี๋ยวเริ่ม เอาแล้วเอาแล้วขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีครับเหลืออยู่
ขายดีเหลืออยู่แค่นี้เหรอหนูขอเหมาเหมาไปขึ้นรถไปกับหนูเร็วใส่รองเท้าใส่รองเท้าเร็ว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 ไปละ
คุณใช้เวลาฉุดตัวคนคนนี้ไม่ถึงสองนาที
ไปเดี๋ยวหนูบอกว่าหนูจะพาไปไหนชินไหมโดนฉุดตัวอย่างเงี้ย
ไม่กินนะ
ไม่ชิน <laughs> อุ้ยส้มตำก็น่ากินว่ะไปร้านส้มตำ ขายดีไหมจ๊ะป้า
ก็พอได้นะหนู
อ๋อ เดี๋ยวหนูจะให้ป้าไปที่โรงงานหนูหน่อยเดี๋ยวป้าตามหนูมานะ
เคจ้า
อุ้ยน่ากินอะข้าวตำสั่งก็น่ากินขายดีไหมอุ้ยขายดีเลยอะเหลืออีกเยอะไหมคะ
เหลือแค่ครั้งแค่สี่กระทะครับ
อ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ตามหนูมานะ
จ้าจ้า
อ่าไปร้านน้ำไปพี่สวัสดีจ้าขายดีไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้เดี๋ยวพี่ตามหนูมาหน่อยเดี๋ยวพี่ตามหนูมาหน่อยตามรถหนูมานะโอเคไปตอนนี้เราได้ร้านน้ำร้านข้าวร้านส้มตำแล้วก็ร้านหมูฝอย <laughs> ทุกร้านพร้อมแล้วเดี๋ยวกำลังตามเรามาค่ะไปลุงตอนนี้โรงงานหนูกำลังก่อสร้างแล้วทีเนี้ยคนงานเขาก็เหมือนแบบเขาก็กลัวเขาก็เออแล้วตึกมันก็
ใช่ ไม่
feel แบบว่ากำลังก่อสร้างเหมือนกันหนูก็เลยแบบจะเหมาหมูอ่ะไปให้เขากินเดี๋ยวหนูจะพาลุงไปที่ไซต์งานหนูไปให้ขวัญและกำลังใจไปเป่าน้ำมนต์หน่อยคือเห็นใจคนงานอ่ะลุงเขา
ไปอยู่โน่นแล้ว เออใช่เขาก็ต้องผวาแล้ว
เขาก็กลัวเนาะ
เออคนก็ต้องผวาแล้ว
ขนาดเราไม่ได้อยู่ในตึกเรายังกลัวเลย
เออ เราเรายังผวาเลยพูดยาก
แล้วเขาก็แบบไม่มีทางเลือกอ่ะมันก็ต้องทำอ่ะงานอ่ะหาเลี้ยงชีพอะเนาะทุกคนอ่ะเข้าใจเลยไม่ใช่แค่คนงานของอีฟนะคะอยากจะให้กำลังใจทั้งหมดเลยที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้เข้าใจมากๆเลยมันเป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจอ่ะนี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะโรงงานอีฟสี่ชั้น
อืม ใช่ อ่า ทั่วไป
ลุงเห็นโรงงานหนูไหม เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงงานกันอ่ะชูมือไม่ไปเออทุกคนใส่หมวก
ครับเชิญประกาศออกไมค์
เชิญคนงานทุกท่านลงมารับประทานอาหารข้างล่างได้เลยนะคะ มีส้มตำแล้วก็มีอาหารตามสั่ง มีน้ำชาไข่มุกนะคะ แล้วก็มีหมูฝอยด้วยจ้า อร่อยแซ่บข้าวเหนียวนิ่ม เลือกได้ทุกร้านเลยนะคะ อยากกินอะไรหยิบเลือกไปได้เลยค่ะ กินให้เต็มที่เลยนะคะ วันนี้คนงานที่แคมป์มากินได้นะคะ มันร้อนมันร้อนต่อคิวกินน้ำเลยก็ได้ค่ะ รับน้ำเลยนี่ เรามีทั้งน้ำมีส้มตำอาหารตามสั่งกำลังมาค่ะ สั่งส้มตำได้เลยนะจ๊ะนี่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อันนี้รสอะไรคะ
นมสดครับ
อ๋อใครจะกินหมูฝอยมารับได้เลยนะคะพ่อค้าหล่อขอขอแปลหน่อย
อ่า
ใครจะเอาหมูฝอยมาเอาได้เลย
ណាចង់បាន ជ្រូកជ្រូកនេះច្រាំ
อาจจะล้ำอ่ะ
มาเลยที่บาย
ฮะ
បាយតំណែប
แดบ
ข้าวเหนียว
เอาพูดได้อีกบอกว่าเสร็จจากตรงนู้นมาสั่งส้มตำได้นะครับ
សាងនោះហើយឲ្យគេឲ្យដើរមកសាងបុកល្ហុងនេះបាន
ยาวอ่ะขอช็อตสั้นๆให้พูดตามด้วยหน่อย
សាងទឹកក្រូចបានហើយឲ្យសុំដើរមកតថែវមកនេះយកបុកល្ហុងតបាន
อ่ะต่อแถวมาเลย <laughs> อันนี้ภาษาพม่าใช่ไหมคะ
កម្ពុជា
อ๋อกัมพูชาใครไม่อิ่มส้มตำไปสั่งอาหารตามสั่งเพิ่มได้นะคะกินให้อิ่มเลยนะคะวันนี้เอาให้อิ่มเอาให้อิ่มจ้าเอาไปยังคะค่ะหมดแล้วหมดเลยนะหมูฝอยดาวติ๊กตอกอุ้ยหมดแล้วว่าหมูฝอยอะ พี่พี่อาหารตามสั่งอยู่ตรงนู้นใครอยากกินอะไรสั่งได้เลยจ้า
អឺណាគេចង់ហូបអាហារតាមសាងមានទៅចង់ហូបអីហូបបានសាងគេដែរបង
ได้ว่โอเคนี่ตามสั่งก็มีเขาจดอยู่ใช่ไหมข้าวหมูสับสามกล่องนี่นี่คนคนที่ไหนจ๊ะ
กัมพูชา
อ๋อคนกัมพูชากินข้าวหรือยังภาษากัมพูชาพูดว่าไงจ๊ะ
พบใบเนย
ฮกไบเนอ อร่อยไหมคะอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยป้ามือเป็นระวิงเลยอะ ได้จ้า
ข้างๆก่อนสิลูก
อ๋อ
ไม่พนักงานเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก
ลุงไม่ไปนั่งข้างในเหรอจ๊ะ
ตรงนี้มันสบายแล้วอย่างเขานั่งได้เราก็นั่งได้มาให้กำลังใจเขา
อ๋อ ลุงเห็นก็ปลื้มใจอยากมาให้กำลังใจ
เออปลื้มใจอยากกำลังให้กำลังใจทุกคนขยันทำงานเพราะเราต้องใช้เงินชีวิตต้องสู้แบบลุงเนี่ย
คนงาน อืม
สู้ทุกตลอด
แล้วจริงๆอ่ะคนที่อยู่ในไซต์งานเนี่ยเสี่ยงอันตรายมากหาเลี้ยงปากท้องลุงกับอีฟก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่นะคะก็ให้มีพลังใจกำลังใจเยอะๆต่อสู้กันไปเนาะเกิดมาแล้วก็ต้องสู้นะลุงเนาะ
ใช่เพราะ เหมือนปลาหมอเกล็ดไม่แห้งอย่าอย่าไปหยุดเอา
อะ เกล็ดไม่แห้งอย่าไปหยุดอ๋อ
ไป
สู้
สู้ๆ
สู้ๆ
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้ ย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จข้างหลัง วันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นฟังฝันแต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้ได้